แซมนะครับ เป็นเจ้าของร้าน CUTBOY ครับ คัตบอยจริงๆแล้วเป็นร้านมีดทำอาหาร แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีพวกอุปกรณ์ทำอาหารเข้ามาด้วย และล่าสุดก็มีเรื่อง service ต่างๆเข้ามาด้วยครับ ความเชื่อในธุรกิจของแซมนะครับ แซมต้องการให้คนไทยมีอุปกรณ์ที่ทัดเทียมกับทั่วโลกใช้ และนี่คือที่สุดของ CUTBOY ครับ นี่คือมีดที่เพิ่งหยิบมาใช้ครับ ก็เป็นแม็กนะ เป็นตัวเล็ก มันไม่เหมาะกับครัวที่เป็นมืออาชีพหรอก แต่ว่ามันทำได้ทุกอย่างเมื่ออยู่ที่บ้าน อันนี้ครับ แม็กเหมือนกัน คือเมื่อก่อนเลยอะเวลาแซมเรียนทำอาหารใช่ไหมครับ โรงเรียนก็จะมีมีดเป็นเซตที่เขาบังคับซื้อ มันจะเป็นมีดเยอรมัน ซึ่งมันหนามากเลย แล้วตอนนั้นแซมต้องไปทำงานที่ร้านอาหารไทย ซึ่งเขาต้องการ skill การใช้มีดที่มันละเอียดมาก แม็กคือยี่ห้อญี่ปุ่นอันแรกเลย ที่แซมเลือกใช้เพราะใบมีดมันบาง มีดทำจากที่ไหนก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อาหารทั้งฝั่งเอเชียเนี่ย เนื้อเราก็เวลาเสิร์ฟจะไม่เสิร์ฟชิ้นใหญ่ ผักเราก็จะเสิร์ฟซอยบ้าง หอมแดงซอย ใบมะกรูดซอย มีดญี่ปุ่นตอบโจทย์มากเลย เพราะเขาบางเขาคม ไม่ใช่ว่ามีดเยอรมันไม่ดีนะ แค่คนละจุดประสงค์ มีดเยอรมันมันต้องการใช้แรง หนา คมนาน แต่งานละเอียดเนี่ยอาจจะสู้มีดแผ่นบางๆแบบญี่ปุ่นไม่ได้ อ๋อ มาซาคาเกะ คือมาซาคาเกะเนี่ยครับเป็นซีรีส์ที่มีช่างหลายคนตี อันนี้ก็คือโคอิชิ เป็นหนึ่งในซีรีส์ของมาซาคาเกะ เป็นซีรีส์มีดจากเมืองที่คุ้นเคยคือเมืองทาเคฟุ ฟุกุอิ หมู่บ้านมีดชื่อว่าเอจิเซน เราเคยใช้อันนี้มาก่อน เรามั่นใจในการขาย การเลือกมีดเลือกให้ถูกต้อง เลือกดีๆ ลงทุนครั้งเดียว อยู่กับเรา สิบถึงสิบสอง ปี ถ้าไม่ถูกขโมยซะก่อน มีดของลุงซาจิ ลุงซาจินี่ถือว่าเป็นยอดฝีมือของญี่ปุ่นเลยนะ เป็น สิบ สิบ ปีแล้ว แกก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ มันเป็นมีดที่สั่งทำพิเศษ เป็นดามัสกัสด้วย ดามัสกัสคือการพับเหล็ก ใบเนี้ยเหล็กสามแผ่นประกบ ไม้เป็น ironwood ลุงซาจิทำเองทุกอย่าง ยังยังเป็นช่างที่ทำด้ามเอง ทำใบเอง แสนหนึ่งแพง <laughs> คือปัจจัยของมีดที่ราคาจะขนาดนี้ได้เนี่ยคือ ไม่ใช่มีดที่เขาผลิตประจำ ทรงอย่างเงี้ยมันทำยากมาก ยิ่งยาว ยิ่งกว้าง ยิ่งขนาดใหญ่อย่างเงี้ยทำยากมาก อันนี้น่าจะเป็นเดือนเลยมั้งกว่าจะเสร็จ สมมุติเราเปิดโอมากาเสะ ลูกค้านั่งหน้าเคาน์เตอร์เลย จะตัดปลามากุโร่ ซึ่งเราอยากจะขายคำหนึ่งเนี่ยพันกว่าบาท จะเอา เก้าร้อยห้าสิบ ตัดไหมล่ะ มีดพับ Higo no Kami มีดถึงจะราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีฮิโกะเนี่ยถูกเอาไปใช้แพร่หลายหลังสงครามโลก เด็กทุกคนเนี่ยจะมีมีดอย่างเงี้ย เห็นรูตรงนี้ไหมครับ ไว้ร้อยเชือก แขวนคอ การต้องสร้างประเทศเด็กต้องออกมาทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วดินสอตัดนู่นตัดนี่มีดฮิโกะคือส่วนหนึ่งของชีวิตคนญี่ปุ่นตอนนั้นเลยนะ มันเป็นไฮคาร์บอนแหละ ต้นทุนมันไม่เยอะ แต่ดูจากประวัติของมันสิ ประวัติน่าสนใจจะตาย และใช้ได้ดีด้วย อาจจะไม่ใช่เล่มนี้เป๊ะๆนะ แต่เป็นของยี่ห้อเนี้ย ไอ้ขายดีที่สุดอะมันขายไปหมดแล้ว <laughs> คนตีคือคุณทาคามุระ เป็นคนที่ทำมีดเก่งมาก แล้วราคาไม่แพง มีดที่ขายดีคือทาคามุระ อาร์ ทู ด้ามสีแดงด้วย ซึ่งเป็นมีดที่อยู่เบื้องหลังของเชฟหลายๆคนในเมืองไทย เพราะมันดีมากจริงๆ งานเล็กๆต่างๆ ปลาตัวเล็กๆ อันนี้ใช้ได้หมดเลย จริงๆคนไทยเก่งมากนะครับ เบื้องหลังร้านอาหารดังๆ มีคนไทยเสมอ เป็นมีดอุนางิของซุยซินที่เมืองสกาย มีดพวกนี้นะ จะมาพร้อมกับพิน นึกถึงภาพร้านปลาไหลเลยครับ กรรมวิธีปลาไหลคือยกขึ้นมา จับวาง ต้องเอาปักหัวเข้าไปให้ติดกับเขียง ต้องเป็นทั้งมีดและค้อน ป้ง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  เสร็จปุ๊บกรีดเลย นี่คือมีดปลาไหลที่ traditional มากๆ แน่นอนมันขายไม่ดีหรอก อันเนี้ยนับวันยิ่งคนทำยิ่งน้อยลง น้อยลง น้อยลง เพราะอะไร ก็เพราะมันขายไม่ดีนั่นแหละ แต่ว่ามันมีแล้วมันเท่ดี <laughs> อันนี้เมื่อได้เฉพาะเจาะจงเล่มนี้นะครับ ของคนนี้ <laughs> ได้ยาก ชื่อช่างคือยูคุโรซากิ เปรียบเทียบคือเขาคือดาวรุ่ง คุโรซากิตอนเนี้ยที่ญี่ปุ่นร้านที่กัปปะบาชิที่ดังๆบางร้านอ่ะยังไม่สามารถซื้อมีดเขาได้เลย ทั่วโลกต้องการหมด เพราะงานเขาเป็นเอกลักษณ์ ได้ยากมาก ยอดค้างที่เขาจะต้องทำให้ออเดอร์ทั่วโลกอ่ะจะตามหลังประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เล่มอ่ะ ไปล่าสุดนี่สร้างบ้านใหม่สองหลังแล้วอ่ะ ถ้าเป็นซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์ชื่อว่าเกโก้ แปลว่าตุ๊กแก สันเนี่ยเขาจะโค้งนะครับ แล้วสันเนี่ยเขาจะลบคมด้วย คือเจียคมมาให้หมดเลย คือถ้าสันไม่เจียคมเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะแข็งๆเหมือนคนจับคอร์ดกีตาร์เลย องศาเวลาหั่นเนี่ยเราก็จะไม่ต้องลงเยอะ เพราะว่าเขาโค้งให้ เชฟเวลาจับมีดจะมีอยู่สองลักษณะ จับแบบนี้คือปกติ ตอนงานเร่งๆตื่นเต้นจะเป็นอย่างนี้ จับลึก แล้วเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมคุโรซากิมาเมื่อไหร่ก็หมด เคสเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนแซมเปิดร้านใหม่ๆแหละขายเด็กนักเรียนซึ่งจะต้องซื้อไปเรียนเขาเนี่ยมันจะมีไทม์ไลน์น้องเขาต้องใช้วันนี้นะพี่แต่จำได้ไหมมีอยู่ปีหนึ่งที่เขาประท้วงแล้วปิดศูนย์ อี เอ็ม เอส อะมีดแซมค้างอยู่ข้างในแซมต้องจ่ายค่าปรับให้น้องๆอ่ะเพราะว่าเขาไม่มีมีดใช้สองสัปดาห์รอบนั้นแซมขาดทุน นี่คือเป็นบทเรียนให้แซมถ้าสมมุตินะเกิดเหตุการณ์หึ่มหึ่มประท้วงในอนาคตอย่างเงี้ยเราจะต้องบอกลูกค้าเลยว่าอาจจะมีผลกระทบนะหรือไม่ก็แซมต้องมีเก็บไว้ในสต็อกมีดอันนี้ก็คือ Japanese Starter Set เด็กซื้อไปเรียนครับ และจำเป็นที่ต้องซื้อเป็นเซตคิดถึงภาพปลาหนึ่งตัว เราจะเอามาทำเป็น ซาชิมิ แยกเนื้อปลาออกจากก้างปลา ใช้เดบะ หนาเห็นไหมเปาะหัวปลาออกจากก้าง เดบะเอาเนื้อออกจากก้างเดบะ สไลด์มาเป็นซาชิมิ ยานากิบะ เนื่องจากเราไม่อยากจะหั่นอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนื้อมีดต้องยาว เริ่มจากตรงนี้ single swing ตัดทีเดียวสวยบางต้องทำผักซอยหัวไชเท้าเป็นเส้นๆมีดผักคืออุซุบะ นี่คือสามมีดหลักของการทำอาหารญี่ปุ่นทำธุรกิจพลาดได้อะเมื่อพลาดแล้วเราจะต้อง cover ตรงนั้นให้ได้ดีที่สุดเสียเงินเท่าไหร่ก็ต้องโอเคความรู้สึกลูกค้ามาเป็นที่หนึ่ง เล่มที่ภูมิใจที่สุดคือมีดไทย อันนี้แซมทำกับโรงมีดไทยคุณไผ่โรงมีดชื่อ เค อาร์ เอ็ม แน่นอนงานไม่เหมือนญี่ปุ่นหรอกแต่เดี๋ยว ดีกว่าแซมหวังว่างั้นนะคุณไผ่เป็นคนมีฝีมือ และแซมภูมิใจที่จะนำเสนอเชฟทุกคนในโลกแหละนี่คือมีดไทยที่ที่แซมคิดว่าดีมากๆ